โอ้ยแล่นหาขวดตัวนี้
เอานี่ ทุยาแม่เด้อ ทุยา
ไปไปใช้เอาใส่ลูกเอาใส่
ทุยาเร็วๆทุยาก่อน
เอาใส่ลูกเอาใส่ เอาใส่ลูกเอาใส่เอากล่องนมไปใส่
หมักเหี่ยวเนี่ย
เออหิวหิวหิวเออนี่เอาหิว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 เออไปแล้ว
แม่เอากระต่าสิไปใส่ผักก็เล่นหา
เลาะลูกเลาะคุณไปแล้วบาทนี่
ไปใช้นะ
อย่าไปหันจก
อย่าไปเฮ็ดได้ไผสิดูดยา
อย่าไปจกลูกอย่าไปจก
คันบ่เผาบ่ได้มักจกเห็นเฮาไปบีบน้ำก็ไปบีบน้ำ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำ แม่ออกนาก่อนเด้อลูกเด้อ
เอาใส่เอาใส่ลูก
บ๊ายบาย
ตามมาพี่เอาใส่มาพี่มามามาไม่ใหญ่มา มาเริ่มมาหิวมาในลูกหิวมาในมามา หิวมาพี่มาลูกมา มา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 ใส่ขนมอยู่ในมาลูกมา มาลูกมามาใส่ขนมมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอ๊ะ โอ้ยมาเลยยุ่งเลยวิ่ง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  ไอ้มาลูกมาพี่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 
ไปก่อน
บ่ลืมอยู่ในกระตานั่น
ไปก่อน
ได้ยัง
เออทุยา
ได้กระตา
อ้าว จักมาจักคน สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดียามเช้าพี่น้อง พากันออกเกี่ยวปู ฮัลโหล พ่ออยู่ไหนเนาะ เอาแก๊สไว้ไปใส่ลูกหมูพี่น้อง หมูจะออกลูกอีกแล้ว พากันออกนะ บ่ออยสิไปเกลือหมูเนาะ เขาจะไปหดต้นไม้ที่สวนไม่ได้หดหลายมือแล้ว เก็บผักมาเลย ก็สิเก็บ ผักมาไว้มืออื่นมันยากเนาะ อื่นมือบุญ เก็บผักมาแล้วสิไปปักซอง ไป บรรยากาศยามเช้าเย็นๆ อากาศส่ำนี้พอดีพี่น้องสิบหกองศา บ่ร้อนบ่หนาว สลอยมักอากาศส่ำนี้เลย สามสิบสององศาถือว่าสุดๆแล้วได้บ้านสลอยนะ ความเย็นความหนาว ย่างมาสวนมาหดต้นไม้พอได้แยง ยังไม่ได้ปลูกเพิ่มถ้ายามฝนเราจังสิซื้อมาปลูกอีก ไอ้จักสิจับบ่จับนี่ ให้ก็เป็นหมากหน่อย อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ เนาะ ส่วนหลายปีนี่ ดอกมะม่วงเป็นก็บ่ค่อยจับพี่น้อง สงสัยปีนี้มักมะม่วงบ่ค่อยดกมักไม้เนาะ ในเฮือนน่ะก็บ่ค่อยจับ ถ้ามันสิจับน่ะบ่ยากเนาะ อันนี้เพิ่นปงใบไม้กำลังงาม สลอยลิใบมันไหม ลิใบเพิ่นก็เลยปงไม้ ต้นมะม่วงแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลหรือมะม่วงโลตัวน่ะ นี่ กำลังเป็นหมากจักสิจับบ่จับจับให้กับใครเนาะ นี่ ลิใบมันออกก่อน นี่ ดอกกระหล่น ลิออก ให้ปุ่งยอดใหม่ มันกำลังสิปุ่งเลยมันแตกตามตาม ตะกี้แห่งลายกว่านี้สลอยอันลิใบมันออก
เบิ่งผัก ผักบัวเราบ่ทันได้เก็บพี่น้องเบิ่งแหน่ สูง
มาเก็บผักค่ะ
งามขนาดเนาะ โอ้ เขามาเก็บผัก
เก็บผักมาไว้มืองาน ใบกระเทียมนี่สิเก็บให้ป้าแล้วมาแต่เวียง เขาเจ้าอยู่ในเมืองเนาะเขาก็เจ้าก็ อยากอะไรเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
ไปใส่นั่นใส่นี่ เอาไว้มันก็ลิทิ่มนะคะทางบริมันก็บ่เป็นหัว
เขาเจ้าอยู่ในเมืองเขาเจ้าทำงานเนี่ยบ่ค่อยว่างผู้
เจ้าซื้อได้
ซื้อ ส่วนหลายบ่ว่าง
สิเก็บให้ตั้งแต่มักกะแตแห่มักทั่วแห่พี่ คันทางบริมันบ่อยากเป็นหัวพี่น้อง
มันคือมันคืองามใบมันเนาะ มันเลี้ยงใบมัน แม่เฒ่าบ่อยู่ แม่เฒ่าว่าเราไปปักช่องแล้ว มาถาม
ไปซ่องบังดูร้อยมีอยู่บ่จัก มีสิเก็บให้อยู่
พามาถามซื้อเห็ดพี่น้อง
ซ่องบังดูสะบนมีอยู่บ่จัก มาเลยพี่น้อง เข้าไปแต่เช้าไปหับคุณยายเลย ใบกระเทียม ขั้นสม ไปบ้านเฮาคันมีนะพอบ่อยากไปได้ ไปซื้อแต่สมพักเขาขายนะ มันเจ้าของบ่ได้เก็บขันจักเทื่อ ขอยสิลองขั้นอยู่พี่น้องขอยบ่เคยเฮ็ดเคยเฮ็ดบ่เป็น สิลองเบิ่งใน YouTube อยู่ คันถ้าบ่ใส่เกลือใส่หยังพอมันก็บ่เป็นเด้ เนาะเฮ้ย
บ่เคยขัด
อะไรอย่าง
อันนี้ไม่รู้จักเลย
อันนี้ผักจากสวนของเราเองนะคะ นี่มาให้กระตา ที่ปลูกกับสิแก่เลย ปลูกกระเทียมหลายปีนี้
รวมแล้วสี่หานานบ่ เทียม
ผักกาดซองมันคั่วเนี่ย เจ็ดนาน พอสุดแล้วเขากินกระเทียมได้พี่น้อง กินกระเทียมหลายกว่าหอมแดง
แม่น
อืมหอมแดงนะ
เวลาเราตำเราหยังก็กระเทียมผัดกับกระเทียม
อืม หอมแดงนะไว้โดนแล้วก็เหี่ยวบานี้ปลูกลายนะ เพราะว่าอีแม่บ่ได้ขายเด้
เป็นปกติเนาะพี่น้องเราใส่กระเทียมหลายกว่าหอมอยู่แล้ว ผัดทอด ตำกระเทียม อันนี้กระเทียม แต่บ่แม่นหอมบัว
เพื่อสิริแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่ริก็บ่เป็นหัวอีกได้นี่ จ้าผักชีจักอิหยัง
<laughs>
เก็บเมื่อหลายๆโลด
ผักกาดดอกเขาก็จะมันงามเนาะของเฮา ไก่ซับ จังว่าสิงาม
ไก่ซับแล้วของเรานะ
มันก็เริ่มสิงาม
หมุนมาแล้ว
ของเขาบอกกี้ก็คือจังว่างามงามเอียงกัน คันเฮาตัดเบิดเหงาเพิ่นว่าบ่ป่งบาดนี้ หัวบ่ตึงเพราะว่า คันบ่เด็ดไว้ก็บ่มีเวลาได้ออกมาเด้พี่น้อง มาเขาก็เตรียมเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
เป็นน้ำใส่ผักไว้พี่น้อง
ซี่กระดิกนี่
ผักชี
ฮะเอาสักทีเลย
ผักชีนั่นเลยหักเอาลงบ่ เบิ่งผักชีครับพี่น้อง ไปกินกับลาบซี้น อยู่บ้านกระปลูกพี่น้องอยู่นากระปลูก
กรอกน้ำอยู่ในเฮือนรางหัวเฮือนหั่นเฮ้ย
ฮะ
ไปกรอกน้ำกระบะ
อืม ใบกอกน้ำกินกับลาบซี้นกันอยู่ในหลังเฮือนเฮาน่ะมีเขาปลูกไว้อยู่พี่น้อง แบบไม่ต้องซื้ออะไร งามพี่งาม เอ้าแทบสิบ่ได้ออกมาเก็บเอาซะเลย อยู่เฮือนกับสะลอยปลูกเลยพี่น้อง เพิ่นปลูก อยู่เฮือนกับปลูกคือกัน หากพอได้กินนั่นแหละสมมันเฮาครอบครัวบ่ใหญ่นั่นแหละ ส่วนโตบอยบ่ค่อยมักผักชีปานใดพี่น้องตะกี้ พอเอามากินกับลาบสิกินไปกินมาติดเลยเด้ คือว่าหอมไหม หอมหอม กินกับป่นเนาะส่วนหลายมันเข้ากันป่นกบป่นเขียด ป่นปลา จำพวกป่น พี่ มาบ่ได้ค่อยออกมาเด็ดว่ามันได้แก่บ่
จ้า นี่มามั่งนี่ฮะ บักเล่นดิบขอยก็สิเอา พอขอยสิเก็บเมื่อไว้นะป้า อาเอื้อยของพ่อลงมา ดิบเก่าแม่แม่มันบ่ทันสุก
อุ่นตะปูผักหอมป้อมงามเด้อ ทะลุน
ไปหาเก็บหอมป้อมยายรุ่น หอมป้อมเขาให้กระแตกงอกพี่น้อง
อีหยังก็งามเนาะของแม่ทะลุนพี่น้อง
เบิ่งไหมเฮ้ย มักคือคือ มักดิบก็สิเก็บมาไว้เขาจะจะต้มใส่แกงเนาะ
อืม
นี่พวกอู้สะอ่อนเฮ้ย เบิ่งแน่เนี่ย หาแต่หมากใหญ่มัน จะอ่อนเนาะ
อืม
ถ่ายมันจะแข็ง มีหลายพัน มันบอกเก็บตอนนี้เราบ่ได้ว่างพี่น้องเอ้ยพอดีเอาแล่นไปเลย
สวนผักเฮาก็หลายเติบอยู่พี่น้องเนาะสลอยเพิ่นก็เก็บมักเล่นบัดนี้ คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อเนาะพี่น้องพอดีได้เต็มกระตาหน่อย จังได๋ก็ฝากเบิ่งคลิปฝากเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อเตรียมเนาะ
นี่ เตรียมงานบุญ
แม่น
ผักสดๆจากสวนบางแน่นี่ งามบ่
นี่
เดี๋ยวจะไปเก็บหอมปอมยันนะอยู่
ทั้งผักชีผัก กระเทียมผักไอ้หอมเนาะ ไปแล้วพี่น้องสบายด
สบายีดีอู้ผักอันนะคะน้า มึงแน่
ผักคะน้าพี่น้อง แต่งามๆเลย